พัสดุครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ มาส่งแล้วนะครับ ของสิ่งนี้คืออะไรครับท่านผู้ชมเรามาดูกันดีกว่า <laughs> ผมว่านะโอปอต้องดีใจแน่เลยที่ผมซื้ออันนี้มาเขาคงจะดีใจแบบเฮ้ย ikkiw ออกกำลังกาย ikkiw แบบสนใจอยากมีสุขภาพดีอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบซื้อของสิ่งนี้มาเล่นเดี๋ยวเราไปแกะพร้อมกันดีกว่ามาแกะกันดีกว่า มาแล้วครับผม มาแล้วครับบอร์ดของผมเองอันนี้คือสเก็ตบอร์ดนะครับไม่ใช่ surfboard ที่กำลังฮิตกันอยู่ นี่คือสเก็ตบอร์ดครับท่านผู้ชม มือใหม่หัดขับ ถามว่าทำไมผมไม่ซื้อ surfboard ทั้งนั้นที่เขาฮิตกันอยู่ surfboard ผมมาสั่งไปแล้วแต่ว่ามันจะมาสิ้นเดือนแต่เอาจริงๆว่าใจจริงผมแล้วอะ ผมชอบสเก็ตบอร์ดมากกว่าผมชอบมันมากกว่าเพราะว่ามันเล่นท่าได้มันทำอะไรได้หลากหลาย surfboard มันอาจจะได้แค่ไถไปไถมาวิ่งอย่างเดียวแต่ว่าผมอยากเล่น skateboard เพราะประเด็นคือมันเล่นท่าได้นี่แหละผมอยากที่แต่เขาบอกกันว่าการเล่น skateboard เนี่ยมันเจ็บตัวนะครับมันเจ็บตัวแน่นอนแต่ผมก็พร้อมเพราะผมอยากเล่นเป็นเพราะงั้นวันนี้เราจะมาทำคลิปฝึกเล่นสเก็ตบอร์ดเบื้องต้นกันครับผมจะศึกษาด้วยการดู YouTube อย่างเดียวไม่มีครูสอนไม่มีใครมาคอยจูงมือให้เล่นเป็นผมจะดู YouTube อย่างเดียวแล้วก็ใช้สเก็ตบอร์ดตัวแรกของผมฝึกเล่นให้ชำนาญให้ได้อันดับแรกเราต้องไปเริ่มไถกันก่อนทีนี้เรามาดูปฏิกิริยานะครับว่าโอปอจะคิดยังไงกับสเก็ตบอร์ดที่ผมซื้อมาครับ ที่รัก เขามีอะไรให้ดู
เขาว่าอะไรไง
<laughs>
ไอคิว มันซื้อมันจริงด้วย เท่าไหร่
2,500
เท่าไหร่นะ
2,500ถูกกว่าที่ร้านที่เราไปดูตั้งเยอะ
ใช่เปล่า
ใช่ราคานี้จริงๆไม่โม้
ไหนดูดิ
แต่มันไม่ใช่ surfboard นะมันคือ skateboard นะ มือใหม่หัดขับ
จากที่ไหนเนี่ย
สั่งจากเน็ตมาประกอบให้ภายใน2 วัน
ก็คือเธอไม่ได้ฟังเขาเลยว่าเขาไม่ให้ใช้เงิน
ผมว่านะโอปอต้องดีใจแน่เลยต้องดีใจแน่เลย
ก็คือเธอไม่ได้ฟังเขาเลยว่าเขาไม่ให้ใช้เงิน
ก็เขาอยากได้เห็นราคามันถูกจริงๆก็ที่เราไปดูที่ห้างมาตั้ง 5,000 กว่าบาทอะ
ไม่แต่ว่าเราสั่งมาแล้วไงก็รอสิ้นเดือนไม่ได้หรอ
อันนั้นมัน surfboard
ก็นั่นแหละอันนั้นมันก็แพงเหมือนกันแล้วเธอซื้อมาทำไมเนี่ย
ก็เดี๋ยวเอานั้นขายก็ได้ surfboard ขายดีเธอลองขึ้นไปเหยียบดิ
เฮ้ย
<laughs>
เธอ
เขาจะเล่นให้เป็นภายในวันเดียวแบบไถแบบคล่องๆภายในวันเดียว
ฮะ
โอ้ย
เธอนี่มันไม่เชื่อเขาเลยเธอไม่เคยฟังเขาเลยอ่ะ
อยากได้อะก็เขาอยากได้จริงๆ
ใช่แต่มันยังไม่จำเป็นขนาดนั้นเข้าใจปะ
อ๋อ ชานมกลัวเลยวะ
ถ้าถามจริงว่า2,500
ใช่2,500จริง
โอ้เธอมันเล่นยากอะเนี่ย
ไม่ยากหรอกเดี๋ยวเขาเล่นให้ดูเดี๋ยวเขาไปถ่ายหน้าบ้านให้ดูหรือเปล่า
ฮะ
รอตอนเย็นเดี๋ยวไปถ่ายหน้าบ้านกัน
ไม่เอาไปทำงานเลย
ก็เนี่ยซื้อมาถ่ายคลิปนี่ไง
ไหนดูดิ
ซื้อมาถ่ายคลิป
คือไอคิวมันแสบมากนะทุกคนมันน่ะบอกปอเมื่อคืนว่าเออเนี่ยเธอพรุ่งนี้เขามีคลิปเซอร์ไพรส์เธอเว้ยเออแต่คือปออะรู้แหละว่ามันคืออะไรรู้แล้วแหละโอ้โหโคตรขาว
ตามมาเร็ว ดูนะดูนะดูนะ ว้าวเขาไปดู YouTube มานี่เพิ่งแบบขึ้นบอร์ดครั้งแรก
มันก็ล้มหรอกไอคิว
ไม่ล้ม
อันตรายอ่ะ ดูดิ
เห็นว่าไม่ยากเลย
ใช่ใช่รู้แต่ว่าเธอควรจะมีอุปกรณ์ด้วยไง
อุปกรณ์อะไร
ก็พวกกันข้อศอกกันหัวเข่าอะไรอย่างเงี้ยไปซื้อมาก่อนที่ฟิวเจอร์
ก็เดี๋ยวไปดู
คือก็ต้อง safety ทุกคนเพราะว่ามันเสียวหัวแตกหน้าแตกทำไงอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เขาจะฝึก ollie ได้วันนี้
ไม่ใช
เขาจะฝึกกระโดดให้ได้
่ ไม่ให้กระโดด
เขาจะฝึกกระโดดให้ได้
พอยัง เห่อเห่อใหญ่เลยเห่อใหญ่เลย
เขาดูคลิป YouTube มาตั้งหลายวัน ollie มันต้อง งัดก่อน
ไปปิดคลิป
ปิดคลิปอะไรยังไม่ได้เดี๋ยวค่อยถ่ายแบบตอนไปถ่ายถนนไกลๆไปกินข้าวก่อน เท่าที่ผมไปดูคลิปมานะครับอันดับแรกของการเริ่มเล่นสเก็ตบอร์ดก็คือฝึกไถให้เป็นก่อนที่คุณจะเล่นท่าก่อนที่คุณจะทำอะไรก็ตามแต่ฝึกไถให้มันคล่องก่อนทีนี้เนี่ยที่ผมไปดูมาผมเป็นคนถนัดขาซ้ายไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขานะครับ การที่จะลงสเก็ตบอร์ดนะครับจะต้องก้าวขาหนึ่ง ปล่อยสเก็ตบอร์ดแล้วเอาขาที่ถนัดเหยียบ มันเอียงๆเวลาเหยียบอะ เราปิดคลิปเท่านี้เลยได้ป่ะผมเหนื่อยแล้วอะ ไม่ง่ายอย่างที่คิดว่ะ แล้วก็เหนื่อยเร็วด้วยเธอว่า surfboard มันสบายกว่านี้ป่ะ
อืม
เหรอ
ใช่
แต่เขาชอบ skateboard มากกว่าจนกว่าจะไถเป็นนะครับ ถ้าไถจนคล่องแล้วเนี่ย ผมจะฝึก ollie ที่ไปดูคลิปมาก็คือ ต้องเหยียบแผ่น ปึ๊บ แล้วกระโดด แล้วก็ปัดหน้าขาขึ้นหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ อะไรสักอย่าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ xcrosz เลยอยากเป็นเด็กบอร์ดคลิปหน้าผมจะมาฝึกไถให้มันคล่องกว่านี้เดี๋ยวเราไปรวมตี้กับเพื่อนๆคนอื่นยังไงขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยครับแล้วเจอกันสวัสดีครับผม